ครับต่อจากนี้ไปพบกับการประกวดร้องเพลงสถาบันของแผนกการตลาดขอเสียงหน่อยเลยการตลาด
ฉันต้องการแค่ใครคนนั้น ที่พร้อมจะเข้าใจ ฉันต้องการเพียงใครสักคนที่โอบกอดฉันและไม่หนีไป ฉันต้องการแค่ใครคนนั้น แต่เขาไปอยู่ที่ไหน
น้องพาวคะวันนี้เรามีถ่ายแบบที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกอีเทคค่ะพี่แฟรงค์ว่ามันฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมากค่ะ
หยุดค่ะพี่แฟรงค์ค่ะหยุดค่ะเราเหนื่อยเราเบื่อ เราอยากไปออกสเต็ป เข้าใจไหมคะ
น้องพาวทำแบบนั้นไม่ได้นะคะน้องพาวเป็นซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของประเทศไทย อ้าวน้องพาวอย่าเดินหนีพี่แฟรงค์ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวของท่าน ดิฉันกุสุมาพงษ์นพคุณ ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันค่ะ ขณะนี้เกิดปรากฏการณ์แทงโก้อีเทค กำลังระบาดหนักเข้าสู่กลุ่มนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกอีเทค จบข่าวดิฉันกุสุมาพงษ์นพคุณ ติดตามข่าวของเราได้ใหม่ใน Headline News ทางช่องไทยช่องมันในระบบเฮ็ดกะดีบ่เฮ็ดกะดี ใครก็ว่าอยู่ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Marketing พร้อม Marketing พร้อม แทงโก้อีเทคพร้อมสามสี่
ไออุ่นความผูกพันตรงนี้ที่เธอและฉันมีใจต่อกันยาวนาน อีเทคเราแห่งนี้ที่สายใยเคยมีให้กันเสมอมา แบ่งปันความรัก ให้กันกับไออุ่นนั้นร่วมกันประสานภูมิใจของร่วมกันเป็นหนึ่งเชื่อมโยงเป็นสายสัมพันธ์ ไออุ่นความห่วงใยตรงนี้ที่มี ความหมายเชื่อมใจต่อใจรวมกัน แดนสวรรค์แห่งนี้ที่ครั้งหนึ่งเคยมีน้ำใจให้กันและกัน เลือดน้ำเงินขาวสดใส ไหลรินสู่ใจของเราทั่วกัน อยู่แห่งไหนหัวใจพันผูกหนึ่งเดียวด้วยสายสัมพันธ์ มามามาพวกเราจับมือกันไว้ ช่วยกันเติมจิตใจของเราให้รักกัน มามามาพวกเรารวมใจเพื่อความผูกพันที่ยืนนาน อยู่เคียงกันฝันคู่กันตลอดไป ไออุ่นความห่วงใยตรงนี้ที่มีความหมายเชื่อมใจต่อใจรวมกัน แดนสวรรค์แห่งนี้ที่ครั้งหนึ่งเคยมีน้ำใจให้กันและกัน เลือดน้ำเงินขาวสดใส ไหลรินสู่ใจของเราทั่วกัน อยู่แห่งไหนหัวใจพันผูกหนึ่งเดียวด้วยสายสัมพันธ์ มามามาพวกเราจับมือกันไว้ ช่วยกันเติมจิตใจของเราให้รักกัน มามามาพวกเรารวมใจเพื่อความผูกพันที่ยืนนาน อยู่เคียงกันฝันคู่กันตลอดไป มามามาพวกเราจับมือกันไว้ ช่วยกันเติมจิตใจของเราให้รักกัน มามามาพวกเรารวมใจเพื่อความผูกพันที่ยืนนาน อยู่เคียงกันฝันคู่กันตลอดไป
เก็บมือสามสี่ คำขวัญการตลาดพร้อมสามสี่
สรรสร้างแนวคิด เนรมิตงานเด่น มุ่งมั่นตรงประเด็น รู้เป็นการตลาด
สามสี่
ขอบคุณค่ะ
สามสี่
ครับ เขาคือแผนกการตลาดนะโอ้โห เสียงดังมากๆครับ ใครที่ไม่รู้จักคำว่ากางเกงเข้าวินก็เห็นกันแล้วว่าเป็นยังไงนะฮะ